กรีนแลนด์นะครับไม่ใช่แค่เกาะธรรมดานะครับและทำไมทั่วโลกนะครับรวมถึงคุณโดนัลด์ทรัมป์จีนและรัสเซียต้องการกรีนแลนด์ด้วยช่วงหลังๆที่ผ่านมานะครับเราต้องยอมรับกันก่อนนะครับว่าโลกของเราเนี่ยมันร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็เลยทำให้น้ำแข็งในกรีนแลนด์เนี่ยเริ่มละลายจนพื้นที่ที่เคยปกคลุมด้วยน้ำแข็งปรากฏให้สำรวจได้ง่ายขึ้นจนพบเส้นทางเดินเรือใหม่ๆนะครับรวมถึงแร่หายากและก็มีแร่
ใน
rare earth และก็รวมไปถึงน้ำมันแถมกรีนแลนด์นะครับก็ยังเป็นจุดตั้งยุทธศาสตร์ที่ดีมากๆนะครับเพราะอยู่กึ่งกลางระหว่างสหรัฐและยุโรปและมหาอำนาจโลกนะครับต่างคนเนี่ยต่างก็อยากจะได้กรีนแลนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐจีนรัสเซียนะครับเพราะจะได้ผลประโยชน์ไปทั้งสองเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องแร่หายากหรือว่าจุดยุทธศาสตร์และถ้าหากว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ไปนะครับก็จะสามารถถ่วงดุลมหาอำนาจของแต่ละฝั่งได้เรียกได้ว่าเรื่องของกรีนแลนด์ณตอนนี้นะครับสร้างความตึงเครียดให้กับโลกเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะกลัวว่าสหรัฐเนี่ยจะบุกไปยึดกรีนแลนด์แบบเดียวกับที่ทำกับเวเนซุเอลา